จังหวัดชุมพรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับความพร้อมบนเวทีพิธีการนะครับ เราท่านทั้งหลายที่มาร่วมการแถลงข่าวก็ขอเชิญคนขยับขึ้นมาด้านหน้านะครับ เพื่อได้บันทึกภาพศรีนวลครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านนาครับเรียนเชิญนะครับ แล้วก็โซนทางด้านทิศตะวันออกนายกเทศมนตรีตำบลบางลึกเรียนเชิญนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังยังมีกองทัพเยาวชนและประชาชนจังหวัดชุมพรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ขยับขึ้นมานั่งด้านหน้าเลยนะครับ จะได้ เข้าถึงข้อมูลแล้วก็ได้มีความร่วมไม้ร่วมมือด้วยกันนะครับ แข่งขันกีฬาอบจครับ เยาวชนและประชาชนจังหวัดชุมพรการบริหารส่วนจังหวัดชุมพรและพี่น้องชาวอบจนะครับ ประกอบบรรยากาศการแถลงข่าวนะครับ ในเบื้องต้นนะครับได้มาชมกีฬาอบจครับ เยาวชนและประชาชนจัง
One, two, it's so hard to say it, but darling, let's face it, these feelings we're feeling cannot be ignored. Grab a second that's fast reply. Avoid a fight and be polite. Just shut up. Wait a second, that ain't right. Every journey's gotta start with a stop.
นพพร อุสิทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรจึงได้ดำเนินการแถลงข่าวครับขอเรียนเชิญท่านครับ
ท่านนายกศรีชัยวีระนรปณิตนายกเทศบาล เมืองชุมพร ท่าน นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่าน ตัวแทน กำนันผู้ใหญ่บ้านของจังหวัดชุมพรท่านกำนันประเสริฐวัฒนครใหญ่ ผู้เข้าร่วมแถลงข่าว พี่น้องสื่อมวลชนท่านผู้มีเกียรติ ที่ให้การสนับสนุนการจัดการแข่งขันทุกท่านนะครับ ผมนพพร อุสิทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร รู้สึก มีความยินดีและใคร่ขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ กรุณาให้ความสำคัญ และให้เกียรติมาร่วมการแถลงข่าว ในการจัดการแข่งขันกีฬาในวันนี้นะครับ โดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร เราจะกำหนดจัดการแข่งขันกีฬาอบจครับเยาวชน และเห็นคุณค่าของการเล่นกีฬา เสริมสร้างสุขภาพพลานามัย ให้มีความแข็งแรงสมบูรณ์ โดยเฉพาะในเรื่องของ การมีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะเสริมให้ประชาชนและเยาวชน มีขีดความสามารถในเรื่องทักษะของกีฬา โดยเฉพาะการแข่งขันกีฬาอบจ.ครับ เยาวชนประชาชนจังหวัดชุมพรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และประชาชนทั่วไป รุ่นประชาชนและ อาวุโส ซึ่งเราจะชิงเงินรางวัลมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
เรื่องของการจัดการแข่งขันนะครับ ในเรื่องของ เทคนิคกีฬา นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสนามแข่งขันก็ดีในเรื่องของผู้ตัดสิน หรือเรื่องของความเป็นมาตรฐานของสนามแข่งขันที่เราใช้ ในการจัดแข่งขันซึ่งเมื่อกี้ทางท่านนายกได้นำเรียนแล้วว่าเราจัดกีฬาอบจครับหรือการแข่งขันกีฬาอบจของเราเนี่ยนะครับมานานหลายปี นะครับ
ครับฝากประเด็นคำถามมาหนึ่งประเด็นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตท่านนายกนพพร ดุสิตเรื่องของกองเชียร์เรื่องของขบวนพาเหรดปีนี้จะมีกำลังใจให้กองเชียร์จากชาวท้องถิ่นนะครับมีการประกวด
จะล้มก็ต้องวิ่งไปช่วย
ครับข้างหน้าครับไม่ต้องแล้วนะ
โอเคเอาเอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ลายอะไรกูยังไม่อยู่แล้ว เบอร์คนละเบอร์กันเบอร์ที่เห็นต้องมีลาย ครับสวัสดีครับสวัสดี เราเจ้าครับมาเราเจ้า เจ้าครับมาเราเจ้า ก็โดยเฉพาะกีฬาจอครับนี่ครับ ถามว่าพี่น้องทั่วจังหวัดชุมพรเนี่ยที่ได้รู้จักอบจ.ชุมพรก็มาจากกีฬา นะครับที่ครั้งแรกเราจัดขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จและหลังจากนั้นเราก็จัดมาเกือบทุกปีแต่เราว่างเว้นไปประมาณ สองถึงสาม ปีนะครับก็ที่จังหวัดชุมพรเจอปัญหาเรื่องการแพร่ระบาดของโควิดนะครับเพราะนั้นเมื่อปีที่แล้วเราจัดเราเจอปัญหาคือคนมาร่วม งานมากโดยเฉพาะขบวนพาเหรดเราเจอปัญหารถติดทั้งระบบ ในทั้งมีคอมเมนต์ทั้งในในเพจใน เฟซบุ๊ก กระจังหมดนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าคนมามากเกินจากอบจ.ชุมพรขาดในเรื่องของการบริหารการจัดการเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาต่างๆในปีที่แล้วเนี่ยเราจะเอามาใช้ในปีนี้ นะครับแล้วก็ปีแล้วนี่เรามีกีฬาเฉพาะ ฟุตบอล นะครับแต่ปีนี้เราเพิ่มทั้ง ปีที่แล้วมีฟุตบอลกับวอลเลย์นะครับแต่ปีนี้ฟุตบอลเราเพิ่มเป็นสองประเภทก็คือมีเยาวชนเข้าไปด้วยและมีประชาชนทั่วไปวอลเลย์บอลก็เช่นเดียวกันมีทั้งประชาชนทั่วไปและมีเยาวชนแล้วก็มีกีฬาเปตองนะครับเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่พี่น้องชาวท้องถิ่นทั่วจังหวัดชุมพรรอคอยก็คือในช่วงเวลาที่อบจจะจัดกีฬาอบจครับนี่นะครับเพราะฉะนั้นนี้ถ้าเราสังเกตท้องถิ่นแต่ละที่นะครับในจังหวัดชุมพรก็จะมีกีฬา ท้องถิ่นของเทศบาลของอบตทั่วไปหมดเพื่ออะไรครับเพื่อที่เขาจะคัดนักกีฬาเหล่านั้นมาร่วมกีฬาของอบจครับที่เราจะจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก เดือนเมษายนจนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเพราะนั้นก็ขอฝากพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่าช่วยประชาสัมพันธ์นะครับเพราะว่าเราเนี่ย ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราจะมีปัญหาในการทำงานนู่นนี่นั่นหลายเรื่องแต่วันนี้อบจในฐานะที่เราจะสร้างความสัมพันธ์ของคนท้องถิ่นนะครับเราจะสร้างของจังหวัดชุมพรให้เป็นเมืองกีฬาอย่างน้อยอบจครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันในเรื่องของการส่งเสริมในเรื่องของการเล่นการเล่นกีฬาของท้องถิ่นทั้งจังหวัดชุมพรครับ มีมีการแสดงของพลุแสงสีเสียงนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะมีพี่น้อง นะครับแต่แต่ปิดไว้ก่อนจะมีพี่น้องอสม นะครับเขาจะมาร่วมพิธีเปิดนะครับหลายร้อยชีวิตครับที่จะมาเปิดร่วมพิธีเปิดในในวันเปิดกีฬาอบจครับที่จะเกิดขึ้นนี้ครับ เปิดด้านข้างอย่างเดียวนะครับแต่ด้านด้านหน้า มหาวิทยาลัยไม่เปิดแต่ปีนี้ผมได้ประสานทางบุคลากรในสถาบันแล้วนะครับว่าเราจะเปิดทั้งหน้าทั้งหลังคือหมายความว่าเข้าทางออกทางหนึ่งนะครับจะเป็นวันเวย์นะครับเพราะนั้นการจัดสรรในเรื่องที่จอดรถนะครับก็เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่คอยควบคุมดูแลให้ครับ เดี๋ยวเอายับเอามา